สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React aespa นะคะ I'm on the next ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เพลงนี้นะคะ แต่เป็นเพลง Savage นะคะ เป็นเป็น comeback ใหม่นะคะของ aespa เลยก็คือเราฟังเพลงแล้ว beat มันมีความแบบ อึกทึกอะไรมีความน่าสนใจแล้วก็คือแบบรูปคอนทรงคอนเซปต์คือแบบเลิศเลิศแบบ นะแล้วคือแล้วก็ อ่า teaser เราดูแล้วก็อะไร Give me give me nine จะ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 เออนะก็ มีความเป็น <laughs> เราฟังไปคือจักรวาลของกวางยานี่มันกว้างใหญ่จริงๆ เพราะว่าเรามี เอ็น ซี ที อยู่ในจักรวาลกวางยาด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารอบเนี้ย นางจะไปกวางยากันหรือเปล่านะคะ แต่ต้องไปแหละ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้างั้นเราไปฟังเพลง Savage จาก aespa กันได้เลยค่ะ Let's go อ่ะ เปิดด้วยคารีน่านะ อ่ะ Black Mamba นี่ไง จีเซล
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
โอ้
I'm a killer,
เริ่มงี้เลย
널 깰라.
เริ่มงี้เลยนะคะ
아직 도 가리고 반각을 펼친 no fella. We holla. 두렵지 않아 no no 희투하라. 날 믿어 너리 fake on me. 준비가 안 된 무대로 몰아넣어 fake on me.
มันเป็นแนวใหม่
Everybody mock up to me.
มันเป็นแนวใหม่เลย
멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I
เป็นแนวใหม่เลยอ่ะ
say no. 두고 봐 난 좀 savage. 너의
เฮ้ยก็พอนะ
더는
คือฟังแรกๆมันก็ มีความงงๆอยู่ เหมือนเราฟังสติกเกอร์ตอนแรกอ่ะ
점 너를
อันนี้แต่อันนี้มีความงงๆกว่าตอนเริ่มแหละ ตอนเริ่มคืองงมาก
줄게
ดีมากเลยอ่ะ
널 짓밟아줄게.
อ่า
Give me, give me now, give me, give me now.
อ่ะหก ละ จ้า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 
지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Give me, give me now, give me, give me now.
เอ้ย
Now I'm a savage.
แต่กางเกงอ่ะ เหมือนตีตลาดมากเลย เหมือนตีตลาดพญานาค ตั้งแต่รูป teaser และ teaser ที่เป็นชุดอันนั้นอะ คือ Black Mamba เป็นสีออกเขียวๆก็แบบ อ๋อมีผีเสื้อเหมือนเอ่อตอน Black Mamba ตอนแรก
익숙하잖니
ก็เป็นซีนของสองหนิง
어른스럽게 I'm locked up in the glass.
มันหนาวอะเรื่องนี้ก็คือแบบโอ้ยสวย สวยมาก
좀 봐. I'm going 광야로 gaming.
อ่ะกวางยาเห็นไหม เห็นไหมไม่มีไม่ได้กวางยาเนี่ย
We go 광야로 gaming.
อ่ะกวางยาอีกแล้ว
재밌게 내게
แต่พอนะ ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบมากเลย ชอบมาก อันนี้เหมือน เหมือน เอ่อ ไอรีนบ้าที่เป็นตาสองสี เออ แล้วตาอันนั้นก็เหมือนตาแมวไอ้นั่นมาก เฮ้ย ไอเออีมาเต้นด้วยแล้ว เออ แต่ เอ อี หน้าจืดมากอะหน้าเริ่มจืดแบบจืดจืดลงอะ ตอนแรกคือหน้าแบบ เมคอัพแบบจัดเต็มตอนนี้คือหน้าน้องเริ่มจืดอะ คืองบหมด งบหมดหรือไร เออ นเวส อุ้ย มองอย่างนี้ยิ่งเหมือนซากุระ เหมือน เออเหมือนโดยอง เมื่อกี้เหมือนโดยองอยู่นะ นาวิสเนี่ย อ่า My Navis we love you แล้วเราอ๋อ อ๋อ โอ้ คือเนื้อร้องมันบอกว่าเราจะได้พบเจอความเราจะแบบตามหาความทรงจำให้เธอ แล้วเราจะพบกันอะไรอย่างงี้ปะ ก็แสดงว่า อ๋อ นาวิสอะในตอนแรกแบมแบมบ้าโดนครอบงำแล้วก็โดนลบความทรงจำไปแล้ว แล้ว aespa ทั้งสี่คนเนี่ยก็จะเป็นคนช่วยนาวิสออกมาจากกวางยาหรือเปล่า เพื่อแล้วก็ทวงคืนความทรงจำ แต่เสียงดีมาก โอ้ยสองหนิงคือเสียงดีดี เออแต่แต่ชุดของสองหนิงก็คือตรงนี้ก็คือมีเขียนว่า next level อะไรไม่รู้นะแต่เราไม่แน่ใจว่าเราจำถูกไหม มีคนวิเคราะห์มาบอกว่าเป็นชุดที่มีตัวเป็นชื่อเพลงที่เราเคยแบบ เอ้นั่นน่ะเนาะ คือดีมากเลยอ่ะ แล้ว แล้วคือแบบโอ้ไปอัลบั้มแล้วคือแบบ อัลบั้มก็สวยอัลบั้มก็สวยคือแบบโอ้ดีมากคือรูปคอนทรงคอนเซปต์อะไรแบบ everything ดีอ่ะ แกคือมันดีจริงๆนะเว้ยคือแบบ ต้องให้จริงๆต้องให้เลยนะคะสำหรับ aespa นะคะสำหรับรอบนี้คือแบบฟังแรกอ่ะมันก็อาจจะงงแหละเข้าใจเข้าใจหลายคนว่างงแต่ว่าแบบ พอเราฟังไปเรื่อยๆอ่ะมันก็อาจจะแบบ ปุ๊บ มันจะทัชก็ได้มันอาจจะแบบเฮ้ยชอบอย่างเงี้ยเหมือน feel ตอนสติกเกอร์เลยค่ะสติกเกอร์เป็นเป็นเหมือนกันค่ะตอน feel สติกเกอร์กูแบบ ฮะ ฮะตอนสติกเกอร์นะฮะพอฟังทุกวันโอ้ตอนนี้คือแบบโอ้ย เพลงนี้จะเป็นเพลงต่อไปนะคะ ที่เราจะฟังแล้วมันรู้สึกแบบ เฮ้ย มันดีอย่างเงี้ย เออ คือแบบเบอร์หนึ่ง gen สี่เนาะ นางอยู่ gen สี่ปะวะ เออ เนี่ย feel นี้เลยนะคะ เอ้ย คือดีอ่ะ แต่การทำเพลงของเอ่อวงภายใน เอส เอ็ม ก็คือมันก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยว่า เออ ทำอย่างนี้นะ แล้วก็ เอส เอ็ม ก็คือเป็นค่ายที่ทำเพลงได้ต่างจากค่ายอื่นอยู่แล้ว ก็คือจะมีสไตล์เป็นของตัวเองเลยแก คือเขาจะแบบ ก็คือง่ายๆยิ่ง ยิ่งคำยิ่งฟังยากขึ้น ยิ่งแบบล้ำลึก ยิ่งแบบมีความแบบลึกขึ้น คือแบบอาจจาก next level ที่มันเป็นเพลงประมาณแบบ อ่ะเราเรียกว่าประมาณสามชั้นสามเพลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นห้าเพลงเนี่ย แต่คืองงงงแค่ตอนงงงงเยอะอยู่ คือตอนเริ่มก็คือเราไม่คิดว่าแบบ จะขึ้นด้วยอย่างนั้นนะ คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่า เพราะว่าหลายวงก็ไม่เคยไม่ขึ้นอย่างนี้จริงๆ เออ อ่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ aespa I'm on the next ไก่ก็ขันจริงๆอ่ะ aespa นะคะ เราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PEACHWINK นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเรียงนะคะ บ๊ายบาย
널 부셔 깨줄게. Oh, I'm a savage. 널 짓밟아줄게. Oh, Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage.